ของสดปูเป็นเลยครับปูเป็นปลาเป็นเลย ตลาดปลาสดบ้านตายทอน เนี่ยทำนาเรือพอขึ้นมาใช่ไหมแต่เอามานั่งขายตรงนี้เลยไม่ใช่ฝ่าไปข้างนอก
คุณมาซื้อตรงนี้ คุณจะได้ของดีใช้หลัก3ประเด็นคือสะอาด ถูกสุขอนามัย และผู้บริโภคจะได้รับของดีไป ครอบครัว มีรายได้เพิ่มเติมจากไปทำประมง เราไม่ใช่จับแต่เราก็เสริมทะเลด้วย ก็จัดกิจกรรมเชฟรอนปล่อยปูปล่อยกุ้งการประมงอย่างยั่งยืนเราปล่อย แล้วคนกลุ่มนี้จะกลายเป็นผู้ดูแลอีก
โดยปกติแล้วเราก็ทำแบบนี้ครับในการร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟูระบบนิเวศป่าชายเลนก็เป็นหนึ่งกิจกรรมโดยการปลูกป่าชายเลนปลูกต้นโกงกางกิจกรรมพวกนี้ก็จะเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านแถวนี้อยู่แล้วซึ่งเขาไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะเป็นยังไงอากาศจะเป็นยังไงฝนตกแดดออกเนี่ยเขาก็ทำกันได้ครับ ตั้งแต่บริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดเนี่ยเข้ามาพื้นที่รับผิดชอบของตำบลปากพูนนะครับได้มีความร่วมมือกับเทศบาลเมืองปากพูนในการช่วยกันส่งเสริมและอนุรักษ์ฟื้นฟูระบบนิเวศป่าชายเลนและสิ่งแวดล้อมตำบลปากพูนซึ่งตัวนี้เป็นโครงการที่บริษัทเชฟรอนเนี่ยเขาเข้ามามีส่วนร่วมจะส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนที่อยู่พื้นที่ชายฝั่งเนี่ยครับได้มีวิถีชีวิตหรือมีการประกอบอาชีพที่ดีขึ้นนะครับ เราเท้าความไปถึงเริ่มแรกของโครงการเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยโครงการดำเนินการ 2 มิติก็คือ 1 มิติด้านอนุรักษ์ แล้วก็มิติด้านฟื้นฟูนะครับด้านการอนุรักษ์เราก็อนุรักษ์สภาพแวดล้อมที่มีอยู่แล้วให้อุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นในส่วนที่เสียหายนะครับเราก็ฟื้นฟูเราก็ปลูกเพิ่มนะครับเราก็มีการปล่อยพันธุ์ปลาพันธุ์สัตว์น้ำในมิติ2สร้างก็คือสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนแล้วก็สร้างจิตสำนึกนะครับ
โครงการนี้เราส่งเสริมให้กับทางท้องถิ่น หน่วยงานราชการปลูกกันมา ในระยะเวลามากกว่า 10 ปี บางส่วนก็เจริญเติบโตเป็นป่าเป็นกำแพง เป็นอุโมงค์สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะสามารถเดินทางไปเที่ยวชมได้ด้วย แล้วก็เป็นที่หลบภัยสำหรับพันธุ์สัตว์น้ำแล้วก็เป็นกำแพงป้องกันลมฝนป้องกันพายุจากภัยธรรมชาติได้ด้วยครับ
ป่าที่อุดมสมบูรณ์ข้างหลัง แม่น้ำลำคลองที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยที่ท่านเห็นว่ามันมีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็เกิดจากการมีส่วนร่วมของหน่วยงานหลักๆ ชุมชนทำเพียงแต่ชุมชนอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ ทรัพยากรเหล่านี้เนี่ยนะครับมีเพียงพอที่จะเลี้ยงคนทั้งจังหวัดเลี้ยงคนทั้งประเทศ แต่ไม่เพียงพอสำหรับคนโลภเพียงคนเดียว ธรรมชาติอยู่ได้นะครับถ้าขาดซึ่งมนุษยชาติ แต่มนุษยชาติต่างหากครับ จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ถ้าขาดซึ่งธรรมชาติฉะนั้นสองสิ่งนี้ก็ต้องเกื้อกูลซึ่งกันและกัน การที่องค์กรเหล่านี้เนี่ยได้มาช่วยกันสนับสนุน ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ ผลลัพธ์ของมาเนี่ยไม่ได้เพียงแค่ป่าแน่นอนนะครับ
รู้สึกดีใจครับที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แต่ที่ดีใจน่าดีใจไปกว่านั้นก็คือการได้เห็นความยั่งยืน